สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เฮาสิพามาเบิงอุทยานโลกไดโนเสาร์ครับ อยู่ที่ภูกุ้มข้าว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เอา เข้าไปข้างในครับ
เห็น
บัตรผ่านประตูนะครับบัตรผ่านประตูผู้ใหญ่50 บาทเด็กน้อย10 บาทนะครับสำหรับ
ไข่ก่อนนะตัวแรกเนี่ย
วันนี้เป็นวันพิเศษ
เอาไข่ก่อนตัวแรก
เด็กๆไม่ต้องเสียเงินนะครับเด็กก็คืออายุ
ไข่เยอะเลยนะ รอยเท้าไดโนเสาร์ก็มีนะ
เป็นเด็กนักเรียนนะครับ มีอุทยานตรงนี้ก็จะมีไข่ไดโนเสาร์ครับน้องกำลังเล่น ไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ขุดซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับ น้องต้องตากำลังขุดซากฟอสซิลอยู่นะครับ ดูนะครับเอาดูครับ
เห็นกระดูกไหม
ได้ไหมได้ไหมเอามาเบิ้งมาเบิ้ง ได้ไหมเนาะไข่ไดโนเสาร์ ลูก ไข่ไดโนเสาร์ใหญ่ เข้าไปด้านในนะครับเข้าไปด้านในแล้วช่วงนี้ก็จะเป็น โอ้ ตรงนี้ก็จะเข้าไปตรงที่เป็นอุโมงค์แล้วก็ดูการ ระเบิดของ
หินลูกหิน
ภูเขาไฟนะครับแล้วก็ ศึกษาหินต่างๆนะครับ มีก้อนหินเยอะแยะเลยครับนี่ไปน้องต้องตาไป อันนี้ภูเขาไฟ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับไดโนเสาร์ครับ น้องเข้าไปครับเข้าไปข้างในก็จะมีโครงกระดูกไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลยดูบริเวณรอบๆนะครับ
ไปดูกัน
น้องตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้น้องตื่นเต้นครั้งแรกนะคะหนูเคยไปครั้งแรกนะคะ นี่เห็นแล้วครับ ไดโนเสาร์ที่เป็นรูปจระเข้อันนี้เป็น ไดโนเสาร์ที่เป็น
ว้าว
ครับ นี่จำลองไดโนเสาร์นะครับ อันนี้เป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆจัดเตรียมไว้ให้กับลูกๆนักเรียนและก็เด็กๆนะครับ
ของจริงนะเนี่ย
นี่เป็นประเภทไดโนเสาร์ชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายโครงกระดูกของจริงเลยนะครับ
โครงกระดูกไดโนเสาร์ใหญ่ อันนี้ชื่ออะไรสตังเนี่ย
ของจริงเลย
ตัวที่มีเขาอ่ะ
น้องๆเพิ่งมาครั้งแรก
ก็อ่านสิไทแรนโนซอรัส
ตื่นเต้น ขนาดเลย ต่อไปครับ ซากกระดูกไดโนเสาร์ครับ มีหลายชนิดด้วยกัน
ว้าว
ครับ จำลองเยอะแยะมากมายเลยครับไดโนเสาร์ครับโครงกระดูก
ของจริงรอยเท้า
หินเปลือกโลกแล้วก็รูป แสดง รอยเท้าของไดโนเสาร์
เท้ามัน
ในอุทยานก็จะมีโรงหนังนะครับโรงหนังก็จะใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ
การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ระเบิด
รอบก็จะมี รอบ 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงนะครับแล้วก็
ของ ลาวาสาด
12 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ ไป ดูตรงห้องวิทยาศาสตร์ มีปลาเยอะแยะมากมาย ปลากระดูกออกโอ้น้องฟองตาตื่นเต้นมากเลยครับเห็นปลานะครับ ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวก็จะดูโครงกระดูกเยอะแยะเลย ท่านที่สนใจนะครับหยุดวันจันทร์นะครับหยุดวันจันทร์ อันนี้มีพิพิธภัณฑ์ของ วิวัฒนาการของคนนะครับคือมาจากลิงนะครับจิ๊ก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 นะครับ เดี๋ยวครับนี่โครงกระดูกที่สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้แบบจำลอง การต่อสู้ของไดโนเสาร์ ตั้งแต่ร้อยล้านปี เป็นไดโนเสาร์ที่ตัวเป็นๆนะครับขยับเคลื่อนได้นะครับเด็กๆก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับบางคนก็กลัวร้องไห้แง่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 เลยนะครับไดโนเสาร์ ขยับได้ครับไดโนเสาร์ขยับได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ4 นาทีนะครับพาท่องโลกอุทยานไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ